ครับสวัสดีครับผมสุนทรนะครับ ชื่อเล่นชื่อทรครับก็ในนามก็เรียกว่า Tornto ครับ ที่เราเล่นรถกันก็เริ่มจากพวกพวก Toyota เอ อี ร้อยครับ เมื่อประมาณสิบกว่าปีที่แล้ว เริ่มต้นก็วางพวก สาม เอส Turbo ก่อนพอทำไปเรื่อยๆก็เปลี่ยนแนวมาเล่นมาลองเล่นแบบเครื่องยนต์ เป็น เอ็น เอ เป็นของ Toyota พวกตระกูลซีรีส์ แซด นะครับ พวกตระกูล สอง แซด ก็ลองเอามาลองลงดูปรากฏว่าก็ประสบความสำเร็จในเรื่อง เป็นพวกเครื่อง เอ็น เอ ถือว่าจัดจ้านได้ดีครับ ที่เราทำกันมาก็คือทำอยู่สองเครื่องบล็อก สาม เอส Turbo กับ สอง แซด เราทำกันมานานแล้วจนแบบ ถนัดจนแบบหลับตาประกอบกันได้แล้วนะครับเราพูดถึง สาม เอส ส่วนใหญ่ สาม เอส เราจะวาง รถยนต์ค่อนข้างน้ำหนักหนักนิดนึง อย่างพวกรถสี่ประตูอะไรเงี้ยหรือเดินทางไกลบ่อยเงี้ยเราจะใช้ step แบบเป็นรถบ้าน ให้มีแรงบิดดีเดินทางไกลได้สะดวกสบายอะไรอย่างนั้นนะครับแต่พวก สอง แซด นี่ก็จะเป็นเครื่องตัวถังเล็กนิดเล็กนิดนึง ลงมาแบบแบบประมาณสักตันหนึ่งตันสองอะไรเราก็จะวางพวก สอง แซด มันจะให้ความรู้สึกแบบเวลารอบ รอบทำงานแล้วเนี่ยมันลากได้ถึง แปดพัน รอบเงี้ย แปดพันสามร้อย แปดพันห้าร้อย เงี้ยมันจะ สนุกก็คือจะเลือกเป็นวางที่บล็อกเล็กหน่อยอย่าง Vios หรืออะไรเงี้ยครับหรือ Altis บางคนชอบแบบเครื่อง เอ็น เอ แบบรอบกัดๆเงี้ยรอบฟาดๆแบบดึงๆก็จะเป็น สอง แซด ถ้าต้องการแบบความรุนแรงหรือเดินทางไกลบ่อยนั่งเต็มคันรถ ก็จะเป็นบล็อกใหญ่หน่อยเช่นวาง RAV โฟร์ วาง Altis หรือโคโรนาอะไรเงี้ยรถบล็อกใหญ่หน่อย ว่าถ้าเราเดินทางไกลก็จะขับสนุก ในการทำรถ Toyota สาม เอส ที่ได้วิ่งสนามก็ส่วนใหญ่ก็ อ่าก็จะมีแบบเปลี่ยนลูกเปลี่ยนก้านหรือยืดสโตกเป็นสองพันสองอะไรเงี้ยครับ แล้วพวกอะไหล่เราก็สั่งแบบต่างประเทศสอง แซด ก็เหมือนกันสอง แซด เราก็ modify เหมือนกันครับก็เพิ่มแรงอัดขึ้นมา สอง แซด ก็เพิ่มแรงอัดมาจากเดิมๆเป็น สิบเอ็ดจุดห้า จะเพิ่มแบบวิ่งเซอร์กิตอย่างเงี้ยเราก็จะเพิ่มมาแค่ สิบสองจุดสาม เอาไว้ขับสนุกไม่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 เน้นมาก ถ้าเราทำไปวิ่งรถ drag เราก็จะเพิ่มแบบแรงอัดเป็น สิบสาม อะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะสั่งแบบลูกก้านจากอเมริกามา ก็จะให้ประสิทธิภาพได้เต็ม เต็มที่เราต้องการเนี่ยรถบ้านก็ไม่ต้องมีอะไรก็มีแค่กล่องใบเดียว header ชุดหนึ่งก็ถือว่าแรงแล้วครับ สาม เอส ก็ไม่มีจุดอ่อนอะไรมากมายครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดรถ standard เรา boost เพิ่มเนี่ยประมาณสักบาร์สองบาร์สามลูกสูบจะทนไม่ได้แค่นั้นเองครับแต่พวกระบบหล่อลื่นแล้วก็ดีหมดครับ ถ้า สอง เอส ก็จะมีจุดด้อยก็คือสองอย่างก็คือปั๊มน้ำมันเครื่องกับน็อต flywheel หรือวาล์วนะครับ ถ้าเราเปิดรอบเกินแต่ว่า standard อยู่ แปดพันสามร้อย เงี้ยเราเปิดไป เก้าพัน เงี้ยวาล์วก็จะทนไม่ได้ก็จะขาด เราก็ต้องการ modify ก็ต้องเปลี่ยนพวกนี้อุปกรณ์ไปเช่นปั๊มน้ำมันเครื่องเปลี่ยนใหม่ วาล์วเปลี่ยนใหม่แล้วก็เปลี่ยนน็อต flywheel ใหม่อะไรพวกนี้ครับ ส่วนใหญ่ที่มาทำ รถที่อู่ก็จะเป็นแบบส่วนใหญ่จะเป็น stage รถบ้านวิ่งใช้งานทั่วไปส่วนใหญ่ครับ ส่วนใหญ่ก็มาก็ header หนึ่งชุดกล่องหนึ่งใบอะไรเงี้ยครับ ก็ใช้งานชีวิตประจำวันได้ ก็คือส่วนใหญ่รถลูกค้าก็เรารับวางเครื่องส่วนใหญ่จะเป็น Toyota หรือแบบต้องการข้ามเผ่าพันธุ์ก็ได้ครับแบบประเภทแบบก็มีนิสสัน บี สิบเอ็ด มาวาง สอง เอ แซด หรือ Ford Fiesta ยังอยู่ข้างหลังนะครับเขาชอบของแปลกไงเขาก็จะมาหา แต่ว่าขอเป็นเครื่อง Toyota เราก็บริการให้ได้ งานเราก็ที่มีวิ่งก็มีที่ส่วนใหญ่ก็จะไปวิ่งกันก็คือมีสองอย่างคือส่วนใหญ่ก็ drag drag ก็ไปวิ่งพวก Rev Up นะครับวิ่งเครื่องรุ่น Toyota เครื่อง สอง แซด เราก็ทำเวลาได้ดีประมาณ สิบสาม เจ็ด สิบสาม แปด นะครับที่วิ่ง Rev Up ก็ได้ Toyota มาสามปีแล้วครับแชมป์ แล้วก็มีอ่า circuit ก็มีแบบไปแข่งแข่งแบบเป็น club race อะไรเงี้ยครับ ในการแข่ง drag เนี่ยมันผมว่ามันอ่ามันเกี่ยวกับพัฒนาฝีมือ ช่างยนต์โดยตรงเลยครับเพราะว่ามันต้องแบบ ต้องพิเศษหน่อยกว่า circuit เพราะว่า circuit เนี่ยมันส่วนใหญ่จะใช้ฝีมือส่วนใหญ่ช่วงล่างใช่ไหมครับเครื่องไม่ค่อยเน้นเท่าไหร่ ไม่ต้องแรงมากแต่ว่า drag เนี่ยต้องแบบต้องเครื่องแบบสุดๆจริงถึงจะสู้เขาได้ เพราะฉะนั้นผมว่า drag ก็คือแบบ วัดที่ฝีมือครับ ตัวการประกอบเครื่องหรืออะไรต่างๆก็ต้องต้องแน่นอนนะครับวงการสปอร์ตเมืองไทยผมว่าก็ดีนะครับ เราทำแล้วก็พัฒนาฝีมือจากเอ่อเริ่มต้นจากแบบอย่างผมเนี่ย เริ่มต้นจากอู่ที่แบบเราทำแล้วแบบ step รถบ้านมาก่อนทำแล้วก็พัฒนาพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วมอเตอร์สปอร์ตก็คือว่าเราเราให้มีจัดสนามแข่งเนี่ยอย่างวิ่ง drag เนี่ยมีสนามแข่งเราก็ไปวิ่งที่สนามกันไม่ต้องไปจัดถนนอะไรเงี้ย มันจะสนุกกว่าที่ไปวิ่งแบบ midnight กลางคืนนะผมว่าสู้สนามไม่ได้หรือว่าวิ่ง circuit นะครับเราไปวิ่งกลางคืนอย่างเงี้ยเพราะว่าไอ้วิ่ง circuit ดีกว่าเยอะเลยเราชนะก็มีคนตบมือให้เรา ถ้าวิ่งวิ่งถนนก็มีแต่คนสาปแช่งผมว่าตอนนี้ที่อู่เราก็มีรถแข่งตอนนี้ที่วิ่ง circuit ก็มีที่ดูแลให้ก็มีกับสิบคันนะครับวิ่งไป club race ต่างๆเราก็จะเริ่มพัฒนาจากเล็กๆค่อยไปหาใหญ่ ถ้าเกิดเราไปทำใหญ่เลยเล็กเราไม่ไม่ถนัดผมว่าน่าจะลำบากก็ทำค่อยๆต่อแตะไปก่อนครับ เราจะเป็นอู่ที่ยังไม่ดังนะครับค่อยๆขยับไปทีละน้อยทีละน้อยขอฝากผลงานอู่Torntoด้วยนะครับขอบคุณครับ